สวัสดีค่ะทุกคนก็ หลังจากที่เราตื่นมาตอนเย็นนะคะเราก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนอะ
เราหิวมาก
ใช่ก็เลย
คือจะบอกก่อนว่าจริงๆโรงแรมก็มีอาหารให้เรานะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราก็อยู่มาหลายวันแล้วก็เลยค่อนข้างจะอาจจะเบื่ออาหารโรงแรมบ้างนิดนึง วันนี้เราก็คิดว่าเราอยากกินอะไรที่เราอยากกินบ้างจริงๆ
ใช่
นั่นก็คือ
ก็คือ
ก็คือ ไวๆ
เย้
เราก็จะ ทำไวๆง่ายๆนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเราเป็นเด็กหอ คือจริงโรงแรมแบบมี facility ที่ทำให้เราแบบต้มอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าเนื่องจากเราติดนิสัยเด็กหอแล้วก็จะต้มน้ำอะไร
พอต้องน้ำพอขี้เกียจ
ง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันทำได้สะดวกมากๆ
<laughs> ใช
แต่ว่าตอ่นนี้เพิ่งไปตั้งน้ำมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะได้แล้วมื้อเช้าก็ว่าเย็นของเรา
มีของพวกเราใช่
ไม่รู้ว่ามื้ออะไรนะคะ
เอารวมกันหมดแล้วเนี่ย
เราจะมากินกันหอมมากอะ หิวมากเพราะว่าเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลย ตั้งแต่ตื่นมานะคะ ของพอรสอะไรอะ
อันนี้มันคือ หมูสับต้มยำ
ของพาวน่าจะต้มยำกุ้งใช่ ต้มยำกุ้งสูตรพริกเผานะคะ หอมมาก ขอยกขึ้นมากินได้ไหม ไม่ทัน พอแล้วหนู โอเค ก็คือว่า แบบเวลาเราทำ คิว แอนด์ เอ ไม่ว่าจะเป็น คิว แอนด์ เอ ล่าสุดหรือว่าแบบปกติเนี่ยจะมีคนถามเข้ามาเรื่องคุณพ่อเยอะมากนะคะ
ใช่
อย่างเช่นแบบ พ่อดุไหม พ่อกับแม่ใครดุกว่ากันอะไรอย่างนั้นนะแล้วคือแบบคนถามเรื่องคุณพ่อมาเยอะมากๆ แล้วบางทีเราก็จะไม่ได้ตอบไปนะคะ แล้ว วันนี้เราก็คิดว่า เราจะมาเผา เอ้ย ไม่ใช่คำเผาดีกว่า มาตอบคำถามต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อนะคะ ที่แบบมีคนถามเราเข้ามาตลอดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้พวกเราหิวมากนะคะ แล้วก็ขอไปกินต่อก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตอบคำถามกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็รวบรวมคำถามที่แบบคนจะถามเราเข้ามาบ่อยมากๆๆๆๆซึ่งหนึ่งคำถามที่คนถามบ่อยมากก็คือ
ก็คือ
พ่อดุไหม
ดุไหม
พ่อดุไหมพ่อ
สำหรับผมว่าไม่
เออตอนที่แบบเด็กที่ทะเลาะกันอย่างนั้นอะพ่อก็จะดุคือสมมติว่าแบบแม่จะแบบบ่นเรื่อยๆแต่พ่อคือจะนานๆที แต่ว่าแบบนานๆทีลงตุ้ม
ใช่ ส่วนตอนโตอ่ะ คือพ่อรู้สึกว่าพ่อ ยิ่งเรายิ่งเรายิ่งโตอะพ่อยิ่งไม่ดุป่ะเหมือนแบบถ้า
อืมใช่รู้สึกเหมือนกัน
ถ้าเวลามีปัญหาอะไรอะเราเราเล่าให้พ่ออะพ่อจะไม่ค่อยดุพ่อจะเขาเรียกว่าอะไรอะพ่อจะไม่ดุก่อนอะแต่แบบจะแบบพูดให้เราแบบคิดตามหรืออะไรอย่างนั้นมากกว่าป่ะ
ไม่เออใช่ก็ก็ใช่แต่คือเหมือนเพราะว่าเราแบบยิ่งโตแล้วเรายิ่งสนิทกับพ่อ
อืม ใช่ใช่ใช่จริงจริง
เราก็เลยส่วนมากมันก็จะไม่ค่อยมีเรื่องที่แบบทะเลาะกันอะไรกันเท่าไหร่แต่ถ้าพ่อคือมันไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่ถ้าเวลาแบบที่มันทะเลาะกันหนักๆแบบตอนถ้าตอนโตแล้วนะก็คือเหมือนเดิมอะคือนานๆทีอะแบบนานๆนานๆนานๆนาน
แต่เหมือนถ้าเวลาถ้าถ้าเวลาทะเลาะกันอะเราจะเขาเรียกว่าอะไรจะเงียบป่ะพ่อเออเวลาทะเลาะกับพ่อเวลาทะเลาะกับพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อดุหรืออะไรยัง
ๆหมายถึงว่าถ้าถ้าพ่อดุเหรอ อ๋อ พ่อน่ากลัวถ้าพ่อโมโหน่ากลัวมากเพราะพ่อเป็นคนที่ไม่ค่อยโมโหพ่อโมโหทีคือแบบกรึบ
ใช่ ใช่เห็นครั้งล่าสุดคือเมื่อไหร่จำไม่ได้แล้วนานมาก
เออก็จริง
ใช่คำถามต่อไป
คำถามต่อไป
ในสามคนใครติดพ่อมากกว่ากัน
หนึ่งสองสามพี่เพิร์ด
พี่เพิร์ด <laughs> จริง
อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเรียนต่างประเทศด้วยไหม
ๆใช
เราก็เลยจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านมันก็เลยแบบเราก็แบบใช้ชีวิตของเราแต่ว่าพี่เพิร์ดอะอย่างที่เราเคยบอกคลิปไม่ใช่คลิปเออคลิป
่ อือฮึ เนี่ย
อะไรนี้ว่าแบบบุคลิกของพี่เพิร์ดอะคือเขาจะมีความแบบ
<laughs> อืม
อ้อนติดพ่อติดแม่อะไรอย่างนั้นอะ
อืมใช่ใช่
แต่ถ้าใครยังไม่ได้ฟังขึ้นลิงก์ไปดูได้นะคะ
<laughs> ตรงไหนสักที่
เออนั่นแหละก็คือพี่เพิร์ดจะติดพ่อติดแม่ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะมากกว่าเรามาก
อือฮึ โอเคคำถามต่อไป
ถามว่าอะไรอะ
คุณพ่อมีชื่อเรียกน้องเพราน้องเพร์ลแบบฮาๆไหม
น้องเพิล จริงๆของพาวนะพ่อจะไม่คือจริงๆส่วนใหญ่ที่เรียกที่แบบแปลกๆคือแม่จะเรียก
อืมใช่
แต่ว่าชื่อที่พ่อเรียกมันจะเป็นบางชื่อที่แบบแม่เรียกอย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรอะแม่จะเรียกว่าอาคิโกะซังแม่เรียกว่าอาคิโกะ
<laughs> ถามจริง
ไม่มีใครเคยรู้โอเคจำไม่ได้เหมือนกันแม่บอกว่าอาจจะเฉพาะตอนเด็กๆตัวขาวมั้งไม่รู้จำไม่ได้อากิโกะซังแต่ว่าพ่อเหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนพ่อก็จะเรียกบ้างแต่พ่อจะเรียกแค่อากิโกะแต่พ่อจะไม่เรียกซังพ่อจะเรียกแค่อากิโกะแต่แล้วก็แบบ
<laughs> คิโก้ อืม
ชื่ออื่นพ่อไม่ค่อยเรียกพ่อไม่ค่อยเรียกพาวชื่ออะไรแปลกๆจะเรียกแค่แบบเรียกที่ชื่อที่คนในครอบครัวไม่เรียกแบบคือแบบเพื่อนทุกคนโอเคทุกคนอันนี้แบบคนที่ดูอาจจะไม่รู้คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบชื่อแบบ Prouders ใน ไอ จี มันมาจากการที่เราตั้งเองอะไรอย่างนั้นแต่คือจะบอกว่าไม่ใช่นะทุกคนมันเหมือนแบบเป็นชื่อที่เพื่อนเรียกมาตั้งแต่อนุอยู่อนุบาลแล้วคือเพื่อนทุกคนก็จะเรียกว่าเดอร์หรือว่าบางคนเรียก Powder ใช่ปะ
อืม อืม
แล้วคือแบบมันจะตลกมากเวลาคนในครอบครัวเรียกว่าเดอร์เพราะ
ใช่ ส่วนของเพร์ลเพราะว่าไม่มีนะคือมันจะมีบางครั้งที่พ่อกับแม่เรียกเพร์ลว่ามุกก็ไม่ไม่ค่อยมีที่อาหารนะเพราะว่า
แต่ว่าจริงๆชื่อหลักๆคือจะเป็นแม่เรียกเยอะแต่ว่าบางชื่อเราจะไม่เปิดเผยให้ทุกคนฟังเป็นความลับต่อไปเดี๋ยวแม่ว่า
อืม <laughs> โอเค
โอเค
อาหารต่อ
คุณพ่อห่วงไหมแบบถ้าคนไม่ใช่ถ้าคนถ้ามีคนมาจีบอะไรอย่างนี้
ก็
ก็เอิ่มไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยห่วง
ไม่ค่อยมีคนมาจีบเท่าไหร่
ไม่ก็จะได้นะ
อันนี้ อันนี้เหมือนจะพูดของแต่ว่าเป็นความจริง
อืมนั่นแหละ ไม่ก็ต้องลองมีคนมาจีบดูก่อนถึงจะรู้ว่าคุณพ่อห่วง
ใช้คำว่าห่วงดีกว่า พ่อเป็นห่วงแค่นั้นแหละพ่อไม่พ่อไม่ห่วงว่าจริงๆพ่อไม่ห่วงนะ
อืม อืม
พ่อไม่ห่วง แต่พ่อแค่ห่วง นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อชอบทำอะไรแปลกๆเวลาอยู่ที่บ้าน คือทุกคนอาจจะเห็นในจีที่มันจะมีช่วงนึงที่พ่อชอบลงวิดีโอเล่นพิณอยู่ <laughs> ที่แม่
เออ คือจริงๆคือมันก็ไม่คือไม่รู้ว่ามันนะว่าแปลกไหมแต่ว่าคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่พ่อแบบติดมากแบบเห่อะมากแล้วก็แบบเล่นแบบทั้งเกือบทั้งวันเลยอย่างนั้นเลย
ตลกมากอะ ไม่คืองง
ถ้ามีเวลาว่างก็เล่นตลอดเลย
ไม่คือปกติช่วงที่อยู่บ้านตั้งแต่ช่วงโควิดอะไรเงี้ยพ่ออยู่บ้านพ่อจะนั่งข้างล่างแบบนั่งแบบทำงานอะไรไปใช่ไหมแล้วคือเหมือนแบบมันก็จะมีช่วงที่แม่ซื้อแบบพิณพิณอันใหม่มาให้พ่อใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วเราก็สังเกตแบบช่วงแรกว่าแบบวันหนึ่งแบบพ่อหายไปไหนแบบสามสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหตุผลก็คือ
เล่น
พ่อขึ้นไปซ้อมพิณอยู่บนห้องอยู่ในห้องนอนอะแล้วก็เล่นวนอยู่อย่างนั้นน่ะ เออแล้วแบบคือมันตลกมากแล้วแบบพ่อแบบคือพ่อติดจริงๆตอนนั้นคือเล่นทั้งเล่นทั้งวันแบบหายไปเลยอะแล้วก็แบบลงมาก็แบบมาเล่นพิณให้เราฟังนะคะ
อืม
ส่วนนิสัยแปลกๆพ่อชอบทำอะไรอีกอะ ไม่ค่อยแปลกนะ
อืมไม่ค่อยแปลกอ่ะ
พ่อแค่คือเพราะว่ารู้พอรู้สึกว่า routine การใช้ชีวิตของพ่อเป็น routine การใช้ชีวิตแบบคนขยันอะ แบบตื่นเช้า กินข้าวรดน้ำต้นไม้ล้างรถทำงานอ่านหนังสือแบบ
อืม
actual หนังสืออะ หนังสือออกกำลังกายดูบอลอะไรเงี้ยคือมันแบบ
มันไม่ใช่คนขยันมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรแบบ
คนที่มีอะไรทำตลอดอะ
productive routine อะไรอย่างนั้นนะ
เออเออใช่ใช่ไม่แต่ก็ถือว่าเป็นคนขยันปะ เพราะคือพ่อจะนั่งเขียนอะไรตลอดอะแบบ แบบโอเคโพจะไม่ได้สนใจเพราะว่าโพโพชอบใช้ชีวิตแบบ
อืม เออไม่รู้เหมือนกัน
ปลีกวิเวก ตื่นลงมาทุกคนก็ทำอะไรเสร็จไปครึ่งวันแล้ว เพราะว่าคือพ่อคือพ่อจะค่อนข้างใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเออแบบแบบที่พูดไปนั่นแหละ
อืม
แบบทำงานดูอะไรแบบที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบโค้ชอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเขียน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 เต็มไปหมดตลอด
อืม อือฮึ
นั่นแหละค่ะ ก็เลยจะไม่ค่อยมีอะไรแปลกๆมากเท่าไหร่ยกเว้นเรื่องพิณเรื่องนั้นแล้วจะมีแต่รอดนึกไม่ออก
ก็นะ
พ่อชอบฟังเพลงแนวไหน
<laughs> เอิมก็ ก็
มันอธิบายไม่ได้ว่าเป็นแนวไหนอะดิ ไม่เมื่อก่อนพ่อ
เอ้ยเหมือนในเพจพ่อ
พ่อก็ฟังเพลงทั่วไปแบบแบบฟังเพลงเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเพลงลูกทุ่งเพลงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าแนวยังไง
ก็ไม่เชิงเพื่อชีวิตนะแต่ก็ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
เอออะไรอะไร อะไรประมาณนั้นอะ
จริงๆวันเนี้ยพ่อไม่รู้นะคะว่าแบบพวกเราสองคนมันกำลังเผาเขาอยู่
<laughs> จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะเผานะ แต่ว่าเราแค่เล่าไปเรื่อยๆแล้วมันก็
ใช่ ใช่
เกิดอารมณ์สนุกสนานในการเล่าแล้วก็เลยจะพูดเผาไปสักนิดนึงนิดเดียว
<laughs>
เอ้ยก็คือเหมือนแบบช่วงนี้เราคุยกับพ่อบ่อยนะคะ เดี๋ยวเราโทรหาพ่อไหม
ได้
เออเดี๋ยวเราไปโทรหาพ่อกันดีกว่านะคะทุกคน ตอนนี้เราก็โทรหาพ่อกันนะคะ
ฮัลโหลลูก
ฮัลโหลคุณพ่อ
ฮัลโหลคุณพ่อ
สวัสดีจ้าเป็นไงบ้างลูก
ทำอะไรอยู่คะ
พลิกด้านก่อน
ขอพลิกด้านก่อน
พ่อกำลังนั่งวางแผนการฝึกซ้อมอยู่ เป็นไงบ้างเก็บตัว
พ่อ ตอนนี้พ่อมีแข่งไหม
กักตัว ฮะ
กักตัวเหมือนเดิม น่าเบื่อทุกวันค่ะ
เฮ้ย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 
<laughs>
อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อนะลูก
เมื่อวานเมื่อวานโพดูหนังไปสามเรื่องไง
โอ้โหเออ ดูเรื่องอะไรบ้างสามเรื่อง
ดู ดูเอ่อดู Disney Plus ดูพวก Marvel อะไรพวกเนี้ย
ดูจากช่องไหนได้
มันเป็นแอปเพิ่งเปิดตัว
อ้าวปกติดูจาก Netflix ไม่ใช่เหรอ
ใช่เปลี่ยนแล้ว
ใช่
เปลี่ยนแล้วเหรอ อ๋อมีใหม่แล้วเหรอ โอ้โหปก
แล้วก็วันนี้เรา
ปกปกติก็ดูจาก Netflix ก็เยอะอยู่แล้วนี่มีแอปใหม่มาอีกเหรอเพร์ลแต่ยิ่งตัวดูหนังเลย
ดูทั้งวัน
อืม
แล้ววันนี้เราก็คุยกับอากอบมาด้วย
ใช่
เอาเหรอ
ใช่ เพราะมันอากอบ
คุยกี่นาทีสิบห้ายี่สิบนาทีได้ไหมสามสิบนาที
ชั่วโมงกว่า
เป็นชั่วโมง
ไม่ค่ะ อากอบให้ให้ไปไลฟ์ด้วย แล้วก็เหมือนถามแบบให้แชร์ตอนที่เป็นว่าเป็นโควิดที่อังกฤษว่าเราทำอะไรยังไงบ้างค่ะ
แล้วบอกเปล่าว่าไม่ได้บอกพ่อได้บอกว่าว่าไม่ได้บอกพ่อตอนที่เป็น
บอกแล้ว
ให้แม่บอกแทน ฮะบอกว่า
บอก
เออดีแล้วดีแล้วลูกเพราะว่าเพราะว่าจะได้เป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ให้กับคนอื่นด้วยเนาะ
เราบอกเราบอกในไลฟ์
ว่า
ใช่
เอ่อคนที่ยังไม่เป็นหรือคนที่เป็นแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
ใช่พ่อ
นะเราก็ได้แชร์ไอเดียแล้วก็ ให้เขาระมัดระวังตัวแล้วก็ให้เขามีความเขาเรียกว่า เอ่อตั้งสติ
อืม
อือฮึ
ให้มั่นนะเพราะเราต้องเจอกับ โควิด สิบเก้า อีกหลายเดือนหลายปีนะเพราะว่านะ
อืม
ก็ดีแล้ว
มีอะไรจะบอก ตอนนี้เราอัด
ว่า
เราอัดวิดีโออยู่
อ้าว
เอากล้องมาดิเอากล้องมาให้เห็น
ข้างให้เห็นพ่อ
อัด
นี่ไง อัดวิดีโอ
อัดวิดีโอไปให้ใครอะลูกฮะ
เป็นความลับแต่ว่าต้องไปติดตามใน
นะ
Zico Channel นะคะ
<laughs>
เป็นความลับเหรอจริงๆแล้วเนี่ย นะก่อนที่จะ อ่าอัดคลิปเออต้องต้องแจ้งทางสโมสรก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวเขาคิดค่าตัวไม่เอา
เลยอ๋อ
ไม่อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกนะก็ อ่าก็ไม่เป็นไร
โอเค
เราคุยกันปกติอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ได้ ได้แล้วนึงนะทุกคนคะตอนนี้เราขอไปคุยกับพ่อ
อืม
เปลี่ยนเป็นหน้าเรา
ขอไปคุยกับพ่อต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อืมโอเค
บ๊ายบาย
ก็เราคุยกับพ่อเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เราจะได้มาเล่าแบบเรื่องเกี่ยวกับพ่อแบบนี้ที่ทุกคนอาจจะไม่รู้กัน นั่นแหละโอเคทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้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 ง
แล้วก็กดแชร์นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์อะไรแบบคอนเทนต์ที่อยากให้เราทำทุกคนอยากดูอะไรอะบอกมาเหอะทำให้หมดเลย เหรอ
อืมพูดอย่างนั้นแหละ
คอมเมนต์มานะคะทุกคน
ค่ะ
วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย